ดูดิ มาครับ ขยำนี้นะ ดูดิ อื้อหือ น่ากินมาก มามามาครับทุกคนวันนี้เราก็กินอะไรกันง่ายๆอีกแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ก็มี น้ำพริกครับผม น้ำพริกปลากระป๋องนะนี่ทำเองนะครับผมคลุกกับข้าวนะ ใส่แบบเยอะๆเลยนะ เผ็ดมากนะเนี่ยใส่พริกหลายเม็ดจะดูว่าเหงื่อจะไหลกันกี่หยดเองนะครับ นี่ก็วันนี้กับข้าวก็มีไม่เยอะนะ ก็มีหมูทอดนะปลาทูสองตัวครับผมแล้วก็ผักกวางตุ้งนะ แล้วก็มีผักต้มมะเขือมะเขือเทศแล้วก็แครอทนะครับผม หิวข้าวมากๆเลยโหขยำเลยนะทุกคน หิวไม่ไหวแล้วเนี่ย ดูดิ มาครับขยำนี้นะดูดิ น่ากินมาก ไม่ทันกินเลยเหงื่อออกแล้วทุกคนดูดิ ลองออนซาน่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอาแล้ว มาครับทุกคน อืมอืม อืม อืม เผ็ดใช้ได้เลยครับ อืมอืม อุ้ยน่ะ อืม เอาเรื่องเลยครับอืมสุดยอด อืมอืม อืม อืม ให้ดูอีกรอบครับทุกคนดูดิ <coughs> หลายคนถามว่ากินข้าวกับมือแสบไหมครับ บอกเลยว่า ผมกินมาไม่เคยแสบนะ อืม ใครเริ่มกินอาจจะแสบ <coughs> อืม อุ้ยน่ะ อืม <coughs> ปลาทูเค็มฉ่ำ อืมอืม อุ้ยน่ะ มะเขือเทศต้มช่ำๆเลย อืมอืม อุ้ยน่ะ